สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูดาว เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวเราเหมือนเดิมเลย โดยวันนี้เราจะศึกษาในเรื่องของลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต และลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องนี้กับครูดาวแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถจำแนกลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตและสิ่งมีชีวิตออกจากกันได้นั่นเอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลย เรามาทบทวนจากเรื่องที่เราเรียนกันครั้งที่แล้วดีกว่าว่า ครั้งที่แล้วนั้นเราเรียนเรื่องอะไรแล้วบ้าง ครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไป นักเรียนก็จะทราบแล้วว่า สิ่งรอบๆตัวเรานั้นจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆเลย 1ก็คือสิ่งมีชีวิต 2ก็คือสิ่งไม่มีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะแบ่งออกอีกเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ พืชผักสวนครัวต่างๆมากมายนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ก็ยกตัวอย่างเช่น น้องแมว น้องหมา ต่อไปเรามาดูกันต่อเลย สิ่งไม่มีชีวิตก็จะแบ่งออกอีกนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ก้อนหิน ทราย ดิน สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบิน ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด โน้ตบุ๊ก ต่างก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์ สร้างขึ้นมา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ จะมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต การจะสังเกตว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนั้น เราสามารถสังเกตได้จากลักษณะสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เอานะคะนักเรียนเราจะมาดูลักษณะสำคัญข้อที่1กันเลย สิ่งมีชีวิตจะมีการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชที่ครูดาวให้นักเรียนดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโต และจะหยุดเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัยนั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้นะคะเขากำลังปลูกถั่วอยู่เลยในวิดีโอ ถั่วเนี่ยจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ตอนนี้ 6 วันแล้วจะค่อยๆมีราก แทรกซึมระหว่างช่องดิน นักเรียนทราบไหมคะว่ารากเนี่ยมันมีประโยชน์เหมือนกันนะ รากเนี่ยมันจะคอยดูดซึมน้ำและแร่ธาตุในดินส่งขึ้นไปยังลำต้น เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพืชที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ตอนนี้จะมีใบแล้ววันที่ 11 จะมีใบแล้วนะคะ12 ก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้ว ในใบของพืชเนี่ยนักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่ามันมีสารสีเขียวที่เรียกว่าอยู่ด้วยนะคะ สารสีเขียวนี้ก็จะทำหน้าที่สร้างอาหารนั่นเอง เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนในตอน หน่วยการเรียนรู้ถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ สิ่งมีชีวิตจะมีการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือ พืชจะมีการเจริญเติบโตและจะหยุดเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัยนั่นเอง โอเค ต่อไปเรามาดูข้อที่2กันต่อเลยค่ะ ข้อที่2นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายของคนเรานะคะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของคนเราหรือสัตว์แม้กระทั่งพืชนะคะนักเรียน ก็จะมีการขับถ่ายของเสียออกมานั่นเอง นักเรียนคะ นอกจากเราจะขับถ่ายของเสีย เช่น อุจจาระหรือปัสสาวะแล้ว นักเรียนรู้ไหมว่าเหงื่อ ก็คือการที่เราขับถ่ายของเสียเหมือนกันนะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ เวลานักเรียนทำอะไรหนัก ทำอะไรเหนื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ออกกำลังกายวิ่งเล่นอย่างเงี้ย แล้วเหงื่อเราออกอ่ะ เขาก็เรียกว่าเป็นการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเหมือนกันนะคะ แต่เราจะเรียกว่าการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายในรูปแบบของเหงื่อนั่นเอง พืชก็มีการขับถ่ายของเสียเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็คือ มันจะขับถ่ายออกจากทางปากใบอ่ะนักเรียนตรงใบอ่ะมันจะมีปากใบอยู่ค่ะ แล้วมันก็จะคายน้ำออกมา ถ้านักเรียนอยากทดสอบนะคะ นักเรียนก็ลองเอาพืชมา1ชนิด แล้วเอาถุงไปครอบพืชไว้ค่ะ แล้วก็ผูกไว้แล้วรอสักประมาณ 5-6 นาทีนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันมีการคายน้ำนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการอากาศหายใจ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ต่างๆนะคะ นักเรียนต่างก็หายใจกันทั้งนั้นเลย เพื่ออะไรเอ่ย ก็เพื่อการดำรงชีวิตนั่นเอง แล้วพืชล่ะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าพืชหายใจไหม ถ้านักเรียนลองไปนั่งตามใต้ต้นไม้หรือไปนั่งที่สวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยพวกต้นไม้นะคะ นักเรียนจะรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะ อากาศดี คือแบบดูสดชื่นที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรเอ่ย ก็เพราะว่าพืชเนี่ยมีการหายใจตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ พืชเนี่ยจะใช้ ออกซิเจนนะคะ จากการหายใจแล้วก็ปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม แล้วนำคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปใช้ในการสังเคราะห์แสงด้วย โอเค ข้อที่ 4 นะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนั้นต้องการอาหารและน้ำจากวิดีโอที่นักเรียนได้เห็นหนอนน้อยตัวนี้กำลังกินพืชอยู่นั่นเองเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตของร่างกายมันนั่นเอง ถ้าร่างกายคนและสัตว์เนี่ยได้รับอาหารไม่เพียงพอนะคะ ได้รับน้ำไม่เพียงพอ เราก็จะ ไม่เจริญเติบโตและอาจตายได้ เช่นเดียวกันกับต้นพืชเลยค่ะ ถ้าต้นพืชได้รับน้ำและแร่ธาตุอาหารไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้ต้นพืชต้นนั้น ไม่เจริญเติบโตและอาจจะตายได้ ข้อที่ 5 สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ก็จะสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ค่ะ ส่วนพืชเนี่ยจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และสังเกตได้ค่อนข้างยากนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเหมือนในวิดีโอเลยนะคะ ต้นไมยราบเนี่ยเมื่อมีใครมาโดนตัวมันแล้วเนี่ยมันก็จะทำการหุบเข้าแบบนี้เลย ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเคยเล่นกันนะคะ เวลาครูดาวเห็นต้นไมยราบครูดาวก็แบบ อยู่ไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องไปแตะมันหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มันนั้น ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ก็ทำการหุบนั่นเอง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ นักเรียนจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นทานตะวันที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ จะหันดอกเข้าหาแสงอาทิตย์เสมอเพื่ออะไรเอ่ย ก็เพื่อรับแสงนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีการสืบพันธุ์นั่นเองเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อเพิ่มจำนวนลูกนะคะ เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และก็เป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ด้วยไม่ให้สูญพันธุ์ไปนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าแม่เป็ดไม่ฟักไข่ออกมานะคะ เราก็จะไม่มีลูกเป็ดใช่ปะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าไม่มีการขยายเผ่าพันธุ์เนี่ย ก็จะทำให้สูญพันธุ์เราก็จะไม่มีเป็ดได้ ก็จะไม่มีสัตว์ ที่เรียกว่าเป็ดในโลกใบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต 1เลยก็คือสิ่งมีชีวิตจะมีการเจริญเติบโต 2 สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย 3 สิ่งมีชีวิตต้องการหายใจ 4 สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ 5 สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ 6 สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และข้อสุดท้ายเลย สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะมาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาศึกษาภาพที่ครูดาวให้มานะคะ ก็คือจะเป็นภาพของสนามเด็กเล่นนั่นเอง ลักษณะสำคัญข้อที่1ของสิ่งไม่มีชีวิตก็คือไม่มีการเจริญเติบโต ก็คือยกตัวอย่างเช่นเก้าอี้ที่นักเรียนผู้หญิงนั่งนะคะ จะมีขนาดเท่าไหนก็คือเท่านั้น วันเวลาผ่านไปก็มีขนาดเท่าเดิม จะไม่มีการเจริญเติบโต 2 ไม่มีการขับถ่าย 3 จะไม่มีการหายใจ 4 ไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ 5 ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่เคลื่อนที่ได้ ตรงนี้นักเรียนอาจจะงงนะคะ เดี๋ยวครูดาวยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรถเนี่ย ถ้าเราไม่ไปขับมัน มันก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นการที่รถเคลื่อนที่ได้เป็นเพราะว่าเรานั้นไปขับมันค่ะ มันจึงเคลื่อนที่ได้ เหมือนกันเลยเครื่องบิน ถ้าเราไม่ไปขับเครื่องบิน เครื่องบินก็จะอยู่เฉยๆ ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ แต่เมื่อเราไปขับเครื่องบิน เครื่องบินเคลื่อนที่ได้ เพราะเราไปขับค่ะ เหมือนรถบังคับที่นักเรียนเล่นเลย รถบังคับถ้ามันอยู่เฉยๆ มันก็จะ ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ แต่ที่มันเคลื่อนที่ได้นั้น เพราะนักเรียนไปบังคับให้มันเคลื่อนที่นั่นเอง ข้อต่อไปเลยก็คือไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ยกตัวอย่างเช่น เวลานักเรียนทุบโต๊ะนะคะ นักเรียนจะรู้สึกว่าโต๊ะเนี่ยจะไม่มีการตอบสนองต่อเราเลย แต่เราจะเจ็บมือ แต่โต๊ะเจ็บไหม โต๊ะไม่เจ็บค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่มันไม่มีชีวิต ต่อไปข้อสุดท้ายก็คือไม่มีการสืบพันธุ์นะคะ ไม่มีการออกลูกออกหลานนั่นเอง เรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิต 1. ไม่มีการเจริญเติบโต 2. ไม่มีการขับถ่าย 3. ไม่มีการหายใจ 4. ไม่ต้องการอาหารและน้ำ 5. ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่เคลื่อนที่ได้ 6. ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 7. ไม่มีการสืบพันธุ์นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูมีอะไรสงสัย นักเรียนลองวิเคราะห์ให้ครูดาวดูหน่อยสิจากภาพเนี่ยมันเคยเป็นต้นไม้ที่มีใบเขียว มันเคยเป็นต้นไม้ที่มีความสดใสมากกว่านี้ แต่ตอนนี้มันแห้งเหี่ยวไปแล้วครูดาวอยากถามว่าตอนนี้ต้นไม้ในภาพเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเอ่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูดาวจะ ฟังคำตอบของนักเรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ